ถึงยังไงบ้านเราก็เป็นบ้านเรา เสาเพดานกระไดครบครัน เมื่อเวลาหิว
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพครับรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกลับมาพบกับ พี่น้องอีกครั้งนะครับวันนี้มาที่กรมประชาสัมพันธ์เพราะว่าในช่วงที่2ของรายการก็จะคล้ายๆกับสัปดาห์ที่แล้วที่ได้มีการพูดคุยกับพิธีกรรายการโทรทัศน์ แต่ว่าสัปดาห์นี้จะคุยข่าวกับคนคุยข่าวภาควิทยุก็คือได้เชิญผู้จัดรายการพิธีกรซึ่งจัดรายการอยู่ในวิทยุกระจายเสียงหลายสถานี มาพูดคุยกันซึ่งก็จะมีประเด็นครอบคลุมทั้งในเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจสังคมซึ่งก็จะมี รายการในช่วงที่2นะครับให้ได้ชมกันประมาณ45นาทีแต่ว่ารายการที่พูดคุยกันในความเป็นจริงนั้นคุยกันไปถึง2ชั่วโมงแล้วก็ได้มีการ ถ่ายทอดผ่านวิทยุกระจายเสียงไปแล้วเมื่อวานนี้สำหรับในวันอาทิตย์ นี้นะครับมีเรื่องที่อยากจะรายงานให้พี่น้องประชาชนทราบซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลหลายเรื่องอยากจะเริ่มต้นที่เรื่องของการศึกษาครับเพราะว่า เราทำงานในเรื่องการศึกษาในรอบปีแรกนั้นคนให้ความสนใจมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของโอกาสทางการศึกษาก็คือนโยบายการเรียนฟรี 15 ปี แต่ว่างานที่มีความสำคัญอย่างมากแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องที่มีการเรียกร้องจากทุกๆฝ่ายก็คือเรื่องของคุณภาพการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการปฏิรูปการศึกษา ซึ่งรัฐบาลได้ให้ความเห็นชอบ แนวคิดที่จะมีการปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่2พูดง่ายๆก็คือว่าการปฏิรูปในรอบแรกซึ่งเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2542 นั้นผ่านมาแล้ว10 ปีหรือ1ทศวรรษ ก็มีบางเรื่องซึ่งดำเนินการไปแล้วประสบความสำเร็จแต่ก็มีอีกหลายๆเรื่องซึ่งยังเป็นปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อวันจันทร์ ผมได้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายปฏิรูปการศึกษาเพื่อที่หยิบยกเอาประเด็นและจุดเน้นต่างๆมาซักซ้อมความเข้าใจกัน การปฏิรูปการศึกษาในรอบนี้สิ่งที่ผมได้พูดชัดเจนก็คือว่าเราจะต้องมุ่งเน้นไปที่ผลสัมฤทธิ์สุดท้ายก็คือที่ตัวนักเรียนที่ตัวเด็ก ที่จะผ่านระบบการศึกษาออกมาแล้วเป็นคนที่มีคุณภาพเก่งดีมีความสุขไม่ลืมความเป็นไทยแล้วก็มีความเข้าใจเรื่องราวในระดับสากล ซึ่งการจะทำตรงนี้ได้ก็จะต้องมุ่งเน้นไปเรื่องของการเรียนการสอนเรื่องของบุคลากรทางด้านการศึกษาก็คือครูบาอาจารย์และผู้บริหารทางด้านการศึกษา ทีนี้เรื่องสำคัญสำคัญซึ่งผมคิดว่าจะเป็นรูปธรรม แล้วก็มีการผลักดันอย่างชัดเจนที่จะมีผลในการที่จะปรับปรุงคุณภาพการศึกษา ก็เริ่มต้นตั้งแต่ในส่วนของบุคลากรทางการศึกษาคือครูเอง ที่จะต้องมีการเร่งผลักดันในเรื่องของบัญชีเงินเดือนในเรื่องของกองทุน ในเรื่องของการฝึกอบรมครูที่มีอยู่ในปัจจุบัน พร้อมทั้งโครงการครูพันธุ์ใหม่ ซึ่งได้มีการอนุมัติโดยคณะรัฐมนตรีแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้จะถือเป็นหัวใจที่สำคัญที่จะนำไปสู่การที่เรามีความพร้อมในเรื่องการปรับปรุงคุณภาพการศึกษาในโรงเรียน แต่นอกเหนือจากเรื่องของบุคลากรทางการศึกษาแล้วอย่างน้อยๆอีก2เรื่องที่เราเห็นว่าจำเป็นที่จะต้องเร่งแก้ไข ก็คือเรื่องของระบบการบริหารการจัดการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในโรงเรียนขนาดเล็ก ข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งที่เราพบก็คือว่าจากการประเมินคุณภาพการศึกษา ทุกครั้งที่ผ่านมานั้นเราจะเห็นว่าคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็กจะประสบกับปัญหามากที่สุด เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กเป็นหัวใจสำคัญ และยิ่งเราไปค้นพบว่าทรัพยากรกว่าครึ่งหนึ่งนะครับในเรื่องของการจัดการศึกษานั้นเนี่ยต้องไปที่โรงเรียนขนาดเล็ก แล้วก็มีผลสัมฤทธิ์น้อย ความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงครั้งใหญ่ ก็จะมีการดำเนินการอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวขณะนี้ก็คือกระทรวงศึกษาธิการ จะเร่งดำเนินการให้มีโรงเรียนที่พี่น้องประชาชนนั้นมีความมั่นใจ ในระดับของตำบล นะครับในพื้นที่ใกล้เคียง และจะมีการประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเรื่องของการที่จะดูแลในเรื่องของการเดินทางของนักเรียน ไปยังโรงเรียนซึ่งอาจจะต้องห่างไกลออกไป แต่มีความสะดวกแล้วก็จะทำให้มีคุณภาพบริหารการจัดการศึกษาได้ง่าย มีคุณภาพที่ดี เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาของโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งประสบกับปัญหาในเรื่องของการที่จะต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก แล้วก็ที่ผ่านมานั้นพบจากการประเมินว่ามีผลสัมฤทธิ์หรือมีคุณภาพค่อนข้างที่จะต่ำอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งจะต้องมีการดำเนินการในเชิงการบริหารจัดการ นอกเหนือจากเรื่องของภาพรวมการกระจายอำนาจ ที่จะให้สถานศึกษาต่างๆ นั้นเนี่ยสามารถที่จะดูแลแก้ไขปัญหาของตัวเองได้มากขึ้น พร้อมๆ กับผลักดันให้มีธรรมาภิบาล อีกส่วนหนึ่งนั้นก็เป็นเรื่องซึ่งผมได้เคยปรารภมาหลายครั้ง แล้วก็กระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการไปแล้ว หรือคือเริ่มต้นดำเนินการไปแล้ว ก็คือการปรับหลักสูตร ซึ่งก็จะมีประเด็นสำคัญก็คือว่าในส่วนของโรงเรียนโดยเฉพาะระดับประถมนั้น มีเนื้อหาซึ่งถือว่าซ้ำซ้อนเกินความจำเป็น มีการไปสำรวจมีการไปวิจัยขณะนี้พบว่าสามารถที่จะตัดออกได้ถึง30%ครับ ซึ่งจะได้มีการดำเนินการเพื่อที่จะเปิดพื้นที่เวลาประมาณ30%ของนักเรียนเนี่ยสามารถเรียนรู้ในเรื่องของการเรียนรู้ผ่านกิจกรรม หรือการเรียนรู้นอกห้องเรียน ซึ่งกำลังมีการดำเนินการจัดทำเนื้อหาสาระนะครับ จะเป็นการเรียนผ่านกิจกรรมในเรื่องของกีฬาศิลปะ การพบปะกับปราชญ์ชุมชนปราชญ์ชาวบ้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งก็ผมคิดว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลง เรื่องของหลักสูตรและก็ระบบการศึกษาครั้งสำคัญที่จะทำให้ เด็กของเราลูกหลานของเรานั้นเติบโตขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยมีความรู้ในลักษณะที่มีความรอบด้านเป็นความรู้ที่ใช้ได้จริงมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นการเตรียมพื้นฐานที่ดีสำหรับการเป็นพลเมืองที่ดีในสังคมต่อไปด้วยยังมีอีกหลายเรื่องครับทางด้านการศึกษาที่จะต้องมีการดำเนินการในการปฏิรูปในรอบนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดทำคุณวุฒิวิชาชีพและเรื่องของการเสริมเกี่ยวกับความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่ง งานทางด้านนี้ก็จะนำไปสู่การ ดำเนินการขับเคลื่อนโดยคณะกรรมการอีกชุดหนึ่ง พร้อมๆกันนั้นจะมีการจัดสมัชชาครั้งใหญ่ในต้นเดือนมีนาคมเพื่อรวบรวมประเด็นแล้วก็มีการผลักดันตามแนวทางที่ได้มีการตั้งเป้าหมายเอาไว้ในการปฏิรูปรอบนี้อย่างชัดเจนผมได้เน้นย้ำครับว่าการปฏิรูปรอบนี้ต้องการเห็นผลในลักษณะที่ค่อนข้างจะรวดเร็วเป็นรูปธรรมและผลที่ว่านั้นก็คือผลที่เกี่ยวข้องกับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของเด็กนักเรียนจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายที่อยากจะถือโอกาสเรียนให้ทราบเพราะว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสพูดคุยทางด้านการศึกษาบ่อยนัก นโยบายอีกด้านหนึ่งนะครับซึ่งมีการดำเนินการในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือผมได้ไปรณรงค์ในเรื่องของการประหยัดพลังงานเพื่อที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องของโลกร้อนครับ เรื่องนี้ก็อยากจะเรียนครับว่าเป็นเรื่องของการที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้มีการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับเป็นหลอดที่เรียกว่าหลอดผอมเนี่ยเดิมเนี่ยเปลี่ยนจากหลอดที่อ้วนหน่อยมาเป็นหลอดผอมแต่ตอนนี้มันเป็นหลอดผอมเบอร์ 5 ประหยัดไฟนะครับซึ่งสามารถที่จะลด การใช้ไฟได้ถึง30%ครับเพราะฉะนั้นจะเริ่มต้นจากส่วนราชการก่อนครึ่งหนึ่งนั้นเนี่ยทางกระทรวงพลังงาน กับการไฟฟ้าเนี่ยจะเข้าไปดำเนินการในการเปลี่ยนให้แล้วก็จะมีแรงจูงใจในการเปลี่ยนหลอดให้กับส่วนราชการที่เหลือซึ่งก็จะเป็นจำนวนทั้งสิ้นประมาณ2ล้านหลอดนะครับซึ่งการเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเรียนครับว่าการคืนทุนนั้นจะคืนทุนได้ค่อนข้างจะรวดเร็วเพราะว่าจากการประหยัดไฟนั้นเนี่ยหลอดอายุการใช้งานเนี่ยประมาณ4ปีนะครับแต่สามารถที่จะคืนทุนได้จริงๆเนี่ยประมาณ2ปีเพราะฉะนั้นก็อยากจะรณรงค์ว่าสำหรับหน่วยงานอื่นๆนอกเหนือจากส่วนราชการแล้วนะครับก็อยากให้เปลี่ยนแปลงมาใช้ หลอดไฟที่เป็นหลอดไฟประหยัดพลังงานรวมทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆครับเพราะว่าการประหยัดพลังงานได้ถึง30%นอกจากจะเป็นประโยชน์สำหรับ คนที่ใช้ไฟแล้วนะครับก็เป็นการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ถึง30%เช่นเดียวกันจากการที่เราจะต้องผลิตไฟฟ้าซึ่งก็จะมีส่วนสำคัญในการช่วยกันทำให้ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในส่วนของประเทศไทยลดลงนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นมากนะครับเราเคยประสบความสำเร็จในการรณรงค์ก่อนหน้านี้มาแล้วเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับจากการเปลี่ยนหลอดไฟมาเป็นหลอดผอมแต่ครั้งนี้เนี่ยเราสามารถทำเพิ่มเติมได้อีก30%ก็อยากจะเชิญชวนทั้งองค์กรและพี่น้องประชาชนให้มาสนับสนุนในเรื่องนี้ เฉพาะในส่วนขององค์กรนั้นเนี่ยครับถ้าหากว่ามีค่าใช้จ่ายในเรื่องนี้ก็จะมีแรงจูงใจเป็นพิเศษในการที่จะสามารถที่จะมาหักลดหย่อนค่าใช้จ่ายได้เพิ่มเติมอีก25%ในปี 2553 นี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นงานอีกด้านหนึ่งซึ่งได้มีการผลักดันและก็มีการเริ่มต้นการรณรงค์ สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีเรื่องที่สำคัญเกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกร2เรื่อง เรื่องแรกก็คือว่าที่เรามีแผนในเรื่องของการตัดวงจรปัญหาเพลี้ยในข้าวนะครับขณะนี้ก็สามารถที่จะมีการดำเนินการ จัดทำโครงการเรียบร้อยแล้วและงบประมาณก็เตรียมพร้อมเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยทางกระทรวงเกษตรก็จะไปทำงานกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ที่มีการระบาดของเพลี้ยเพื่อที่จะดำเนินการตัดวงจรตรงนี้ออกไปนะฮะซึ่งจะเป็นเรื่องสำคัญในการที่จะทำให้เรามีความมั่นใจในเรื่องของผลผลิตในการปลูกข้าวในรอบต่อๆไปขณะเดียวกันครับคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการพิจารณาถึงปัญหาอุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับการประกันรายได้ในรอบแรกซึ่งยังตกค้างอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่า ในช่วงของความสับสนเกี่ยวกับขั้นตอนการทำสัญญาและการใช้สิทธิตามสัญญา และต่อมาเมื่อราคาข้าวสูงขึ้นนั้นทำให้พี่น้องเกษตรกรจำนวนมากเนี่ยเสียโอกาสในการที่จะใช้สิทธิ์ได้รับเงินชดเชยทั้งที่ว่าไม่ได้เป็นความผิดของตัวเองแต่ว่าเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันในเรื่องของระยะเวลาของการใช้สิทธิ์ในการประกันรายได้ตรงนี้ครับก็ได้มีข้อยุติ ครอบคลุมเกษตรกรน่าจะทุกกลุ่มแล้วนะครับที่จะต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมก็คือกรณีของเกษตรกร ซึ่งทำสัญญาในช่วงครึ่งเดือนหลังของพฤศจิกายนแต่ว่าปรากฏว่า มีมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 24 พฤศจิกายนแต่ไม่ทราบว่าจริงๆแล้วสามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้ทันที ยังมีความเข้าใจว่าต้องไปใช้สิทธิ์ในเดือนธันวาคม